มื่อสามสาวบ้านแม่หมิวหนีไปเที่ยวทะเลกัน ทิ้งให้น้องสองคนอยู่บ้าน เราก็มาตามหาพี่เกล พี่เกต พี่ต้นหนาวกันค่ะ การมาครั้งนี้แม่หมิวไม่ได้บอกเด็กๆเลย และไม่ได้ให้แม่แพรวบอกเด็กๆด้วย จะทำเซอร์ไพรส์ว่าพวกเขาเจอน้องๆ แล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง แม่แพรวได้ให้ต้นหลิวเดินไปคนแรก
หนูตกใจมากๆ ก็คิดว่าเด็กที่ไหนเดินมา ถ้ารู้ว่าเป็นหลิวก็ตกใจมาก
เด็กๆ ทุกคนคิดว่าแม่หมิวจะไม่มาเพราะว่าติดงาน
รอบนี้แม่หมิวมาทะเลระยองนะคะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาชายหาดสุชาดา
หรือว่าชายหาดแสงจันทร์ จะบอกว่าทะเลที่นี่คือสวยมาก น้ำใส แล้วขยะคือน้อยมากๆ ตกกลางคืนแม่หมิวก็มาแหลมจันทร์ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่า ถ้าเรียกผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลย และมีของกินให้เลือกเยอะมาก แถมราคาไม่แพงด้วยค่ะ อันนี้น้องต้นหลิวขี่รถตักหรือรถแมคโครนะคะ รอบละ 60
จะเป็นชายหาดโล่งๆเลย ปูเสื่อหรือว่ามีเก้าอี้นั่งได้เลยค่ะ
ช่วงปิดเทอมแบบนี้บ้านไหนอยากพาลูกมาเที่ยวทะเลแม่หมิวแนะนำชายหาดสุชาดาเลยค่ะ หรือใครมีที่เล่นดีๆ ที่ไหนบ้างมาบอกแม่หมิวได้นะ ไว้แม่หมิวไปแม่หมิวจะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาให้ดูค่ะ